รื่องนี้กันครับทางด้านของปปชภาคหกครับแถลงผลการดำเนินงานด้านการปราบปรามการทุจริตของสำนักงานปปชภาคหกและสำนักงานปปชประจำจังหวัดในเขตพื้นที่ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนายสอนชัยชูวิเชียรผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชภาคหกในฐานะโฆษกสำนักงานปปชภาคหกพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดจำนวนเก้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างแถลงข่าวผลการดำเนินงานของสำนักงานปปชภาคหกและสำนักงานปปชประจำจังหวัดในเขตพื้นที่โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีผลการดำเนินงานด้านการปราบปรามการทุจริตที่สำคัญตรวจสอบเบื้องต้นทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด เรื่องดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน สี่ร้อยสิบแปด เรื่องครับ
แบ่งออกเป็นเรื่องที่เสนอคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหาประจำภาค หก พิจารณา แปดสิบหก เรื่อง เรื่องที่เสนอคณะกรรมการปปชพิจารณาจำนวน สามสิบสี่ เรื่อง เรื่องไต่สวนเบื้องต้นทั้งหมด สี่ร้อยสิบแปด เรื่อง คณะกรรมการปปชมีมติเลยนะครับจำนวน หนึ่งร้อยสอง เรื่อง โดยเป็นเรื่องที่สรุปสำนวนแล้วเสร็จจำนวน ยี่สิบหก เรื่องด้วยกันนะครับ